โอ้ขอบใจหลายเจอ เอฟ ซี อาหารมื้อนี้นะ
โอ้ น้องเมย์อยากเฮ็ดอาหารอยู่เรือนชนเผ่าบ่
แม่น แม่นกระฮอกนี่แม่นเอาไปเฮ็ดอ้อ
โอ้ น้องเมย์ว่าอ๊อเนาะ
อ้อ โดย
แม่หายเด้
โอ้ แม่เพิ่นให้
โอ้แม่เพิ่นให้ เอ้าสิซื้อซอยบ่ให้ซื้อน่ะ
บ่ไปซื้อหรอก
อุ้ยของอันขายแนวใดเออพอกินข้าวเจ้าว่าหั่นโอ้กินข้าวเจ้าแม่เฒ่าเพิ่นเว้าเป็นตาอีตนขนาดเฒ่าแล้วบ่มีหยังกินมีแต่กินแต่เกลือกับแจ่วนี่ต้นลานเพิ่นว่าสบายดีค่ำคืนราตรีท่านผู้ชมตอนนี้น้องเมย์อยู่ตลาดห้วยกองนะท่านผู้ชมเด้ออยู่เมืองปากซองท่านผู้ชมกำลังมาออกตลาดซื้อของกินต่างๆไปเฮ็ดกินอยู่เฮือนชนเผ่าท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้จะได้นอนพักอยู่อาศัยอยู่กับสาวชนเผ่าละแวะบ่ท่านผู้ชมหรือว่าจะได้กลับจังได๋ก็ถ้าเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมย่างเลาะเบิ่งตลาดก่อนว่าตลาดอยู่ห้วยกองนี่เป็นจังได๋เนาะท่านผู้ชมเนาะไปกันเลยอาหารการกิน
โอ้ เพิ่นจะเปิดไฟขายจั่งซี้เลย
ถือว่า ในตลาดอันตลาดที่เราถามเขาเจ้านี่บ่ได้มีอยู่ในหมู่บ้านเขาเจ้าเนาะก็ถือว่าออกมาหนหนทางเส้นใหญ่พี้
แม่น แม่น
โอ้ต้องได้ออกมานอกพี้เด้อ
แต่ว่า อันน่ะ ชาวบ้านชนเผ่าเมื่อกี้เพิ่นก็ออกมาซื้อแถวนี้แหละเพิ่นว่า
อืม
โอ้ มีข้าว มี เอ่อ เตาถอก เตาถ่าน โอ้ มีเครื่องครบเดะนี่น้องเมย์ ตลาดบักใหญ่ใหญ่เห็นบ่
อืม
ขายซ่อมแปลงมือถือ ขายมือถือก็มี
อืมร้านโทรศัพท์ร้านเสื้อผ้ามากมายของกินภายในเรือนครัวปรุงแต่งหยังต่างๆเครื่องใช้ภายในเรือนโอ้ถือว่าเนาะคนมาขายเครื่องหลายๆเดะนี่
อืม อืม อืมแต่ว่าส่วนหลายเป็นคนแบบคนจีนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
คนเวียดคนจีนแบบนี้ลาวก็มีก็มีอยู่ท่านผู้ชมหน่อยหนึ่ง
แม่น แต่ว่าลาวส่วนน้อยแบบร้านแบบจั่งซี้นี่แม่นต่างภาษาเวียดเบิดแหละนี่
นี่บิดนิดนำ
แบบจั่งซี้จั่งซี้ นี่ติดติดดำโดยไปจั่งซั้นเนาะ
<laughs>
อันเจิม อันเจิม
เออตลาดก็จะเฮ็ดแบบเป็นห้องเป็นห้องเนาะน้องนาเนาะจะบ่ได้แบบขายแบบเป็นศูนย์รวมให้เราย่างทั่วไปเลยก็บ่ได้แบบที่ผ่านมา
แม่น โอ้มีเป็ด มีไก่ มีนกเด้นี่ นี่พาท่านผู้ชมเบิ่ง
ก็จะเป็นแบบแนวนี้อ๋อจะมีเพลง
อืม มีเป็ดไก่นก
จะมีปลาแด่ก็จะใส่อ่างใส่อกสีจั่งซี้นี่ซื้อขนมทงตอนหยังต่างๆร้านเฝอหยังก็มี
หมักแตงจริง <laughs> ข้าวโพด สาหร่ายจั่งซี้เนาะ
หลายๆอย่างเลยนะจะมา
อย่างเลาะเนาะ
โดยหาเลาะเบิ่งท่านผู้ชมว่าตลาดอยู่ที่เมืองปากซองบ้านห้วยกองนี่เป็นจั่งใดเนาะท่านผู้ชมเนาะป๊าดโธ่อากาศนี่รับประกันว่าอากาศดีแรงเย็นสบายลงรถมานี่มันฟีลต่างเลย ป้าอากาศจะเย็นเย็นเด้อท่านผู้ชมเด้อเย็นแฮงปานว่ายามหนาวทั้งๆที่บ่ฮอดยามหนาวเทื่อเย็นสบายแล้วก็ร้านค้าแต่ละร้านก็เป็นระบบระเบียบเนาะแบบว่าเป็นแบบเป็นห้องเป็นห้องของไผของลาวเลยนี่โอ้จะมีทั้งก็จะเอิ้นจังซี่ก็เจ้าเอิ้นว่าตลาดสดแม่นบ่ท่านผู้ชมที่แบบว่ามีผักมีซีใบหยังต่างๆในตลาดสดเนาะก็จะมีทั้งตลาดสดแล้วก็จะมีทั้งแบบจังซี่แล้วสิย่างเลาะเบิ่งท่านผู้ชมเด้นี่ก็เป็นครั้งแรกเด้อท่านผู้ชมเด้อที่ว่าได้มาย่างเลาะตลาดบ้านเพิ่นนะท่านผู้ชมเนาะอืมสบายดีโดยโอ้หัวงัวหวานว้าคักเนาะโซแบบอลังการจังซี่เลย
มาแต่ใส่นั่งหน้าบ่
โดยมาแต่ปักเส
เออคือกันอยู่บ่แม่ไปตาดมื้อนั้น
โดย อ่า ไปอ๋อจื้อจื้อจื้อโอ้มาเจอกันอยู่นี่เนาะโอ้จื้อแล้ว
ตลาด นี่ได้หันแม่
อ่านี่ท่านผู้ชมนี่แม่ตู้ที่ว่าเขาเจออยู่ตัดฝานเนาะหรือว่าตัดเหยืองเขาเจอกัน
ตาดเนี่ย
ตัดเหยืองอ่ะตัดเหยืองแม่นแม่นโอ้ยแม่ขายเครื่องอยู่นี่เนาะ
ว่าใคร
โอ้แม่เพิ่นทวงว่าเจอกันอยู่บ่คิดพ้อเลยแม่เพิ่นก็ไปเที่ยวคือกันตอนนั้นแม่พาอันไผไปเที่ยวหลวงปู่มาแต่ไทยบ่
แม่นเมื่ออะไรได้หลวงปู่
หลวงปู่เนาะกลับไทยแล้วเนาะเพิ่นพาหลวงปู่เพิ่นมาเที่ยว
เอาไปส่งใส่รักแปดมื้อนั้นไปเที่ยวตลาดเนื้อ
โดยนี่น้องหน้ามาพี่เด้จื้อบ่อันนี่เด้แม่ตู้ที่ว่าเราเจออยู่ตัดเหยืองน่ะเออนี่เด้นี่เพิ่นขายหัวงัวบ่
บ่ถ่ายรูปได้บ่
ได้
เด้ยมาถ่ายรูปหัวงัวท่านผู้ชมอื
แบบเฮ็ดให้ฮู้เลยว่าขายชิ้นงัวอยู่จุดนี้
ม
เพลงอยู่ใน ยูทูบ เลย
<laughs> โดยไปถามว่าพักอยู่ไสยืนกันแถวนี้มีเรือนพักบ่แม่
มีตัวพักบ้านพักไม่ดีก็มีอยู่เพื่อนนี่ก็มีบ้าน
อยู่ไกลๆเนาะอ๋อโดยโดย
พักไม่ดีนี่อยู่ใกล้ๆนี่อยู่บัว
โดยพวกลูกกำลังออกตลาดอยู่ซื้อเครื่องเมื่อกี้เอาเครื่องไปยายก็เจ้าอยู่อั่นอยู่ไหนเด้สุนเผาละแวะบ่เพิ่นนั่นน่ะ
โอ้นี่แม่คนพาเลย
โดยก็ลองลองขอถามเพิ่นเบิ่งว่าพักนำได้บ่สิเพิ่นว่านอนได้สินะเพิ่นกำลังเฮ็ดกินกำลังสิคั่วกินหยังนั่นแหละก็เลยว่าพากันมาออกตลาดเบิ่งว่าสิได้หยังไปต้อนเพิ่นบางเทื่อก็นอนนำเพิ่นบางเทื่อก็
อืม สิออกโอ้สิออกเมื่อนอนเพิ่นคือ
โดยบางเทื่อก็บ่ได้นอนก็เบิ่งตัวจริง
ที่เมื่อเมื่อเลยกลางคืนอยู่ปากเซเนาะ
โดย โดยก็ไกลเติบเนาะ
อืม
<laughs> คือสิได้นอนแถวนี้แหละคือสิยังบ่ได้กลับโอ้ยโดย
ไกล โอ้แม่ก็มา สบายแล้วหันสิบโมงบ่มีรถ
เออแม่ก็เที่ยวไปทางปากเซตลอดเนาะแม่เนาะโดย
เที่ยวปากเซตลอด
โดยแล้วก็ฮอก
บ่ เอาไปเฮ็ดหยังกินแหม
แม่ก็จะกิน <laughs> ไปต้ม
อ่ากะฮอกนี่แม่นเอาไปเฮ็ดเอาะ
โอ้น้อง
เฮ็ดก็
อ้อ
เมย์ว่าอ๋อเนาะ
โดย
อ๋อออม
เอาะกะฮอกนี่มันแซ่บสุดทางเหนือก็จะฮู้นะท่านผู้ชมเนาะ
เออเพิ่นอยู่ทางเหนือเนี่ยเพิ่นแซ่บ
อืม
โดย
อืม
อ๋อแต่ว่าเรื่องขัวแม่นี่ขัวบ่เป็นส่วนหลายไปซื้อแต่แบบว่าเขาเจ้าขัวหยังเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อืม
ตามตลาดโดย
แม่ไปคั่วบ่ดูคั่วบ่เป็นหรอกคันบ่มาคั่วก่อน
อืม
โดยตัวหัวงัวนี่แม่ขายหัวสามแสนเนาะ
สามแสนห้า
สามแสนห้าคือคือกระฮอกจั่งซี้เดะขายแนวใด
สามแสนห้ามันสิบห้าโล อืม
ตัวสี่สิบห้าพัน
อืม อืม
โดย
อยู่ อยู่แถวนี้มีที่พักบ่แม่
มีอยู่ตัวบ้านพักไม่ดีอยู่นี่
โอ้ เท่าใดเดะ ห้องเท่าใดเดะ ราคาเริ่มต้น
ห้อง ละแสนบ่
โอ้เดี๋ยวนี้ขึ้นราคาบ่
อืม
โอ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปส้อบถามเบิ่งใกล้ใกล้กับตลาดเนาะ
มา
เมลีเนาะแม่เนาะ
บางที่ มีดีมีดีบ้านพักมีดี
เมดีเมดี
บางที่มันก็มีแต่แสนเดียวนี่
โอ
นี่แล้วไปนี่น้อยเดียวก็ฮอด
โดย้เดี๋ยวเราไปถามเบิ่งท่านผู้ชมว่าราคาปัจจุบันนี้มันเท่าใดเนาะแม่เนาะ
อืม
โดย
โดย
มาพี่บ่
เบิ่งบางทีก็สินอนกับชาวบ้านชนเผ่าเพิ่น
<laughs> โดย
บางทีก็สินอน
โดย
โดย อยู่ปากเซ
อยู่ปากเซ
มายามเรือนที่ว่าไฟไหม้หั้นเดะ
บ่ก็เจ้าถามว่าป้าแต่ไส
โอ้เพื่อนไอ้เจียง
แม
โดย
่ น ก็เลยว่ามาค่ำก็เลยว่าบ่ได้กลับปากเซเทื่อ ก็สินอนแล้วก็สิ
อืมไปใส่อีโต้นนะใหม่จนเบิดรถ
โอ
ไหม้จนหมด้
เขามาแปลงที่หาคันเด้หาคันรถมาแปลงไฟใหม่เบิด
อืม
ไฟไหม้หมด
อืม
เราบ่ไหลยังเหลือแต่โต
บ่ได้หยังเหลือแต่
เหลือแต่โต
อืม
ตัว
โดย
มีเงินอยู่ในอันนั้นก็หาล้านก็เบิด
โอ้มีเงินในเรือนไหม้ห้าล้านเบิด
เอาออกบ่ทันเมียนั่งอยู่ทางหน้าเด้ ผัวหันหนีไปเวียกนะ
มื้อนั้นผัวไปเวียกตาที่ตน
แต่อีต้นนะ ก็ ฮักแพงกันแหละลูกหลานบ้านเดียวกันเพราะเฮามาอยู่ที่แต่เฮิงเลย
ต้น โดยเดี๋ยวมาถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง บางทีเขาช่วยเพิ่นเพิ่มเติมนะ
อืม แม่นอีพ่ออีโตนมันเนาะอืออือ
ขอความช่วยเหลือนำท่านผู้ชมตื่มโดย
โมงก็เลิกแล้วก็อาหารไผอาหารมันแขกบ่มา
เปิดแต่เช้าๆเลยบ่วันนั้น
แม่นี่เสียค่าเช่าสี่เออเสียเป็นเดือนเดือนหนึ่งแต่ว่าห้องหนึ่งนี่นะห้องสี่เมตรนี่เราเสียสี่
ค่าเช่าที่หกแสนห้าต่อเดือน
เออค่ะเออบัดนี้ของแม่นี่มันสิมีสองห้อง
โอ้ก็ไล่
เสียล้านสามเด้
ก็ไล่คูณ
โดย
ต่อเดือน
สองเนาะ
ตลาดนี่ก็จะ
สองห้องก็ไล่
ส่วนหลายก็จะมาเปิดจักโมงแม่
แม่นอนกับนี่เลยได้
เปิดแต่เช้าๆหกโมงบ่
อืม อืม เปิดหกโมงห้าโมงหั้นลุกขึ้นมาแล้ว
โอ
อ๋อ
ก็เปิด้เลย
จนฮอดแปดเก้าโมงตอนคืนเนาะ
อืมแม่
แต่ว่าไผอยากเปิดจักโมงก็ได้เนาะแม่เนาะ
โดย
แม่นได้
โดย
แล้วแต่มันสะดวกผู้ใดอยากขายเฮา
อ๋อ โดย
โดย
ปกติแล้วก็เปิดตลาดก็เปิดแต่เช้าได้หาหกโมงแหละ
โอ้โดย
เลิกเนาะห้าโมงกว่าเที่ยวไปอัตตปือไปทางนี้อยู่บ่
โอ้ อัตตปือ แต่ แต่นี่ไปจักหลักแม่
อืม แต่นี้ไปมันสิสามสิบปลายหลักนี่ไปอัน
โอ้ บ่ไกลเดะน้องเมย์สนใจบ่
บ่เฮาไปละออกไปหลักห้าสิบสองมีแต่เช้าไปละแล้วก็
โดย
โอ้
โง่ไปอัตตปือสามสิบปลายหลักทางนี้มันไกลได้บ่คือถ้าแต่งโง่พุ่นเซกองแล้วจั่งสิลงใส่อัตตปือมันไกล้
โอ แม่เพิ่นแนะนำให้ไปเที่ยวอัตต
โดยทางนี้ไกลเนาะ
บัดลูกมาสิเมื่ออัตตปือมาทางนี้รถเมล์ก็แล่นคือกัน
ปือ โอ้ โดย
<laughs>
โอ้
คุ้ม
โอ
คุ้มหลาย้
มีคุ้มบ่อี
คุ้มหลาย
บ่ อ้ายเพิ่นว่าอัตตปือคุ้มหลายขี่
ไปบ่ได้ อืม
คุ้ม
รถตำ
แต่ว่า
หลายไปบ่
ก็บ่ได้เนาะอ้าย
รถเมล์มันมัน
ได้
เนาะ
สูงเนาะช่วงมันสูง
โดย
โอ้ อ้ายก็เคยไปขี่รถตำแต่ได้กลับคืนเพิ่นว่าน้องเมย์
อืม
อ๋อรถเก๋งเราไปบ่ได้เนาะสรุปว่าเนาะ
เพิ่นไปท่าแขกเด้ อืมท่าแขกเขาเที่ยว
โดยแม่ชื่อว่าจั่งใดเด
ซื้อไม่เดือน
ชื่อแม่เดือนเนาะโดย ยินดีเด้อที่ได้มาเจอกันอยู่นี่ เจอแม่เพิ่นอยู่ตาดเหยืองบ่คิดจะมาเจอกันอยู่นี่เนาะ
เฮ้ยเพิ่นเจอเพิ่นว่าอะแม่พวกเฮ็ดอันนั้นได้อีปีได้หันเพิ่นว่าว่านั่งหน้าบ่ก็ว่ามันแม่นบ่
<laughs> โดย
บ่เห็นเฮ็ดจะดูก็บ่อยากเจอปานใดบ่แม่นดอกมึงอย่าตัวเอา
โดย <laughs> มาแล้วว่าตัวจริงว่าอ้าวมาไกลแท้บ่ <laughs> โดยเข้าใจหลายเด้อโดยเอ้ยซื้อหยังซอยแม่เพิ่นได้เนาะ
เออขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแรงเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดยโดยโดยเดี๋ยวสิซื้อหยังไปตอนกับเจ้าเนาะ
แม่เพิ่นก็ขายบักอึบักแตงหยังต่างๆเนาะเดินทางปลอดภัย
ซื้อหยังไปเฮ็ดกินเด้ออาหารมื้อนี้น่ะ
โอ้น้องเมย์อยากเฮ็ดอาหารอยู่เรือนชนเผ่าบ่
แม่น แม่น
เดี๋ยวรอเบิ่งเนาะน้องเมย์อยากอยากได้หยังบ่ก็บอก
เขา เขามีของกินพร้อม
อ่าตอน
ได้เนาะ
เพราะว่าร้านอาหารมีดีถ้าอยากกินข้าวมาก็หลายมีเฟอมีหยังมีครบเบิดเลย
นี้เฮ็ดอะ โดยแม่เอามะเผ็ดอันนี้ให้ได้สองพันแล้วก็
เออแม่สิตอบ
โดยกระเทียมสองพัน
ไปเฮ็ดแจ่วบ่แม่ก็
เพิ่นอยากไปเฮ็ดอยู่เรือนชนเผ่าหั้นเด้แม่
จะไปคั่วกินสู่กับเจ้ากิน
เออไปโอ้ยไปนอนนำพวกชนเผ่าหั่นแหละเขารับต้อนดีได
โด
โดย
โอ้แม่เพิ่นว่าให้ไปนอนกับเรือนชนเผ่า
พวกอันนั้นเออแม่ก็เคยไปอยู่
แม่เคยไปโอ้แม่เพิ่นรู้
อ่า อ่าแม่ให้เด้อ
โอ้แม่เพิ่นให้
โอ้แม่เพิ่นให้อ้าวสิซื้อซอยบ่ให้ซื้อน่ะ
<laughs> ประกอบกันเออบ่บ่ไปซื้อหรอกอ่า
เอ
อุ๊ยของตอนจากแม่เพิ่นเด้อนี่
ใจ
อ
เด้อขอบใจหลายๆแม่โอ
เพิ่นว่าบ่มีบัก้อื้อต้อนให้บักพริกซะเนาะเออ
เออให้พริก
<laughs> เพิ่นว่าฮอด
ฮักแพงกันเด้อแม่
นั่นแหละ
เดี๋ยวฮอดยามมักอื้อเพิ่นว่าให้มาใหม่ฮอดยามมักอื้อนี่เพิ่นจะมีมักอื้อหลายเนาะแม่เนาะ
เด้อ อืมเพิ่น
บักอือหลายบักอือ
อื้อ
ติดตามเรา
มัน
หลาย
ตลอดท่านผู้ชมฮัก
อือบักอือ
เอฟซีตัวจริงนะนี่เอ
แพงเนาะ ฮักแพง
อขอบใจเด้อ
ติดตามได้ลูกชายแฮ่งติดตามเด้ออีกอย่าง
โดย
โดยอ่ะเฮ็ดมือบ๊ายบายแหน่
อาอาขอบใจ
บ๊ายบา
ใจหลายๆ
หลายๆอยู่ดีมีแรง
ย
ขอบใจแม่คือกันเด้อแข็งแรงร่ำรวยเด้อแม่เด้อ
โดยขอบใจเด้อ โอ้ขอบใจหลายเจอ เอฟ ซี อุ้ยบ่แม่นตัวแท้ตุ้ยๆบ่งามๆโหขอบใจหลายเจอ เอฟ ซี เอ้ยซื้อหยังเอ้ยจอยเนาะโอ้เห็นอยู่เห็นอยู่นะ เอฟ ซี น้องเมย์น้องนาขอบใจเด้อเอ้ยเด้อโดยเดี๋ยวไปเลาะตลาดกันเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายมาตอนนี้น้องเมย์กับน้องนากำลังพากัน มาเลือกซื้อท่านผู้ชมว่ามื้อนี้เราจะเฮ็ดเมนูหยังแด่ตลาดเพิ่นก็จะมีหลายๆอย่างเลยสบายดีเด้ออืมโอ้เห็นตัวนี้ท่านผู้ชมน้องนามักเมนูนี้คั่วใส่ชิ้นหมูแม่นบ่น้องนา
โอเคตัวนี้น้องนาก็มา
น้องนาว่า
ว่าเพิ่นสิกินเป็นคือเราบ่ล่ะน้องมี่
อ่ะ
ลองเบิ่งเนาะ
ลองเบิ่งเพราะว่าอันก็เจ้าว่าถ้าเป็นคั่วผักคั่วหยังนี่ก็เจ้าคือสิได้กินตลอดหั้นน่ะเราเลยอยากเฮ็ดเมนู
ลองลองแต่ แบบใหม่แหน่เนาะ
แบบอื่นโดยลองเฮ็ดแบบอื่นให้เขาเจ้าได้ชิมได้กินนะ
เรามาซื้อข้าวเจ้าแด
ตอนนี้น้องเมย์ก็เฮ็ดแซ่บแล้วท่านผู้ชมลองเบิ่งเด้อ โอ้ย
จั่งใดเนาะ
เพิ่นจะเลือกซ้ำเราซื้ออันนี้ อันขายแนวใด
โลหนึ่งแปดพัน
หึ
โอ้โล
โลแปด
โลแปดพัน
แม่น
โดย
อยากได้ส่ำใดก็ได้
โดย อันนี้สองหน่วย ซี้นหมูขายแนวใดซี้นหมู
ซี้นหมูบ่มีเด้อ
โอ้ ซี้นหมูไปซื้ออยู่ไสเด้
มีร้านทางหน้าต่อไปนี่ก็แม่นจ้ะ
ทางหน้าเนาะ โดย โอเค เดี๋ยวเราจะเอาอันนั้นก่อนมะเผ็ดเรามีแล้ว ผักเทียมเนี่ยสองพัน โดย น้ำมันตุกน้อยหนึ่ง โดย
เอาแบบส่ำนี้บ่หรือว่าเอาส่ำกลาง
อันโดยบ่ตัวกันโดยเห็ดเข็มขายถุงเท่าใดเด้
เจ็ดพัน ถุงหนึ่งหกพัน
พันให้ถุงหนึ่ง
อันใดก่อน
ไอ้
ขายโครงไก่หลาย
เห็ดเข็มโอเคอ่ะรวมเลยทั้งหมดเท่าใด
อ่าเจ็ดเก้าสิบห้าสิบห้ากับสิบสองพอดีเป็นซาวเจ็ดพันจ้ะ
เก้าเจ็ดเนาะ
แม่น
โอเคอ่ะ
เอาหยังตื่มอีกบ่
โดยส่ำนี้ก่อน
ฮอตดอกลูกชิ้นเด้น้องเมย์ คิดว่าน้องน้องเพิ่นต้องมักเนาะ
ชอบบ่ โดย
ฮอตดอก
แบบ
ฮอตดอกถุงเท่าใดเดะ
อ่า
นี่ลูกชิ้น
ลูกชิ้นตัวนี้ถุงหนึ่งซาวแปดพันค่ะ
เราจะไปลูกชิ้นยังนี่
ตัวนี้เป็นเนื้อเป็นงัวเนื้อ
อันนี้เด้ลูกชิ้นยัง
ตัวนี้เป็นงัวคือกันแต่ว่าเป็นเอ็นมันมีเอ็นเนาะ
อ๋อตัวได้แซ่บกว่า
ตัวนี้ก็แล้วแต่คนมัก
ฮอตดอกเดะ
อ๋อฮอทดอกนี่
ตัวนี้แม่นสามสิบห้าพันตัวนี้ตัวนี้เป็นรมควันแล้วตัวนี้นี่แม่นซาวสองพัน
ตัวใดเป็นชีส
บ่มีเด้อ
ตัวเป็นชีสบ่มีเนาะ
โดย
เอาตัวใดลูกชิ้นบ่
น้อง อ่า น้องนาคิดว่าน้องน้องเพิ่นน่าจะมักฮอตดอก
ฮอทดอกเอาตัวใด
เอาตัว อ่า รมควัน
รมควันนี่เนาะ
ลมควันแบบใดตัวนี้บ่อ๋อ
เท่าใดหั้น
ตัวนี้ถูกสามสิบห้าพัน
หลุดบ่ สามสิบได้บ่
บ่ได้ <laughs> เอานำสามสิบสี่พันซะ
บ่ได้
โอ้ ลดให้พันหนึ่งเนาะ
ได้พันหนึ่งไอ้เดี๋ยวจะไปซื้อซี้นหมูอีกใช่
ใจค่ะต่อไป
โดยในมืดแล้วก็เพิ่นก็ยังขายอยู่เนาะน้องนาเนาะ
ขายหอดค่ะ บทจากตาจุฬา แล้วมีเหือมีแห้ง
ซิมหมูโลเท่าใด โลห้าสิบพัน
เอาครึ่งโล
เอาครึ่งหนึ่งเด้อ เอาให้ได้ครึ่งหนึ่ง
เอาจะไปเฮ็ดใส่หมากบวบเนาะ
โดย
หมากอิหยังเขือหำมา
เครื่องหำมา น้ำเมกก็ว่าโดยไปละ <laughs> ครึ่งหนึ่งกับสห้าพันท่านผู้ชม เอ็กซ์เครื่องหอม เดี๋ยวท่านผู้ชมหลังจากที่ซื้อผักกาดเครื่องหอมอย่างต่างๆก็สิมาซื้อผักห่มเนาะแล้วก็นี่หัวสีไข่ขิงอย่างต่างๆขอบใจเด้อพ่อค้าเด้อขอบใจ ตอนนี้ก็ได้ทั้งหมดทั้งมวลสามเมนูท่านผู้ชม ถ้าเอาไล่เมนูเกินไปมันก็สิดึกเกินไปนะคะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ก็เลยว่าเอาสามเมนูก็คือมีทอดฮอนดอกให้น้องๆแล้วก็จะมี อ่ามีอย่างอีก อีหยังหูหูตัวเห็ดมาแซ่บนะคะผู้ชมน้องเมย์ก็ลืมซื้ออีกแล้วมะเขือห้ามมาไปใส่กับอัน ฝักซินหมูใส่นะคะผู้ชมโอ้ลืมไปว่าซื้อซินหมูซื้อแบบนั้นต้องได้ไปฝักเองเนาะเพราะปกติถ้าซื้อซินหมูเขาจะบอกก็จะบดก็ได้ค่ะผู้ชมแต่ว่าลืมบอกก็จะบดนะคะผู้ชมเนาะบ่เป็นหยังเดี๋ยวไปฝักเองก็ได้ แล้วก็จะมีแกงจืดนะคะผู้ชมเนาะสดฮ้อนๆใส่ให้มีแห้งนะคะผู้ชมเนาะเพราะว่าเมื่อกี้อ่าพอน้องๆเพิ่นว่ากำลังเฮ็ดแจว มีจำเจียวนะคะผู้ชมกระทั่งเบิ่งว่าจะกินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวท่านผู้ชมเนาะไปเดินทางเด้อสำหรับคลิปตลาดกับประมาณนี้ท่านผู้ชมบ๊ายบายเด้อเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปแม่นกินข้าวอยู่เหือนส่วนเผาท่านผู้ชมเด้อเดี๋ยวน้องเมย์จะไปเฮ็ดแต่งอาหารสุดฝีมือเลยท่านผู้ชมให้กับน้องๆให้กับครอบครัวเพิ่นได้กินให้น้องนาได้กินนะท่านผู้ชมเนาะไปกันเลย โอเคเนาะเข้ามาก็จะเป็นมืด
ตอนนี้ก็ฮอดหมู่บ้านเพิ่นแหน่ท่านผู้ชมก็มืดเนาะมืดขนาดเลย ระวังมือนะ
โอ้เสียงต่ำเจียปกปกหลังนี้ มาแล้วสบายดีกินข้าวปะหมดแล้วบ่
เฮ็ดของกินให้กิน มามามา
ฮึดตึม
ข้าวเจ้าเฮ็ดหยังกินเอื้อย
เอ อกินข้าว
ข้าวเจ้าเฮ็ดจังไดกินฮะ
มีเฮือนครัวอีกท่านผู้ชมอยู่นี่เพิ่นว่าไฟดับแล้วเพิ่นว่ามาเฮ็ดอยู่พี่ก็ได้เพิ่นว่า
ที่เด็ดเนาะ
สบายดีโอ้พอก็กินข้าวเจ้าว่าหั่น โอ้กินข้าวเจ้า โดย เดี๋ยวเฮ็ดอย่าฟ้าวอิ่มปะเด้อกำลังเฮ็ดอาหารหลายอย่างอยู่โดย
โดยน้องเมย์เป็นหัวขั้นไดแบบนี้ระวังเด้อ
โดย น้องเมย์เว้าหยอกเพิ่นว่าอย่าฟ้าวอิ่มปะเด้อ <laughs> น้องเมย์อยากให้ซิมฝีมือน้องเมย์เด้อท่านผู้ชมน้องเมย์มักแต่งกิน
กินน้ำเด้อ
สบายดีหมดทุกคนเด้อโดยสบายดี อบอุ่นขนาดเนาะอยู่หลายคน
เดี๋ยวอันนั้นนะ
โดย
เดี๋ยวถ้ากินฮอทดอกเด้อเดี๋ยวช้าสิปิ้งให้กินเด้อปิ้งฮอทดอกเนาะ จะมุมีข่าว เออปิ้งจังซี่ก็ได้เอื้อยปิ้งจังซี่ก็ได้เพิ่นจะเป็นเตาถ่านแบบจังซี่เนาะ
บ่ยากเอ้ยเดี๋ยวน้องจัดการให้เบิ่ง <laughs> ง่ายๆเลยโอ้เฮือนเพิ่นสรุปว่าเฮือนเพิ่นก็จะสรุป
โอเค
แบบว่าแบบจังซี่เลยท่านผู้ชม แบบว่าสอดกันหมดเลยย่างข้ามมาหากันได้ อ้ายกินข้าวกับหยังอ้าย
แก้ว
กินกับแจ่วหน่อไม้โอ้โดย
บ่มีหยัง
บ่มีหยังกินโดยโดยเดี๋ยวน้องสิแต่งกินตอนนี้ โดย จนหลายเพิ่น โอ้แม่เฒ่าเพิ่นเว้าเป็นตาอีตนขนาดเฒ่าแล้วบ่มีหยังกินมีแต่กินแต่เกลือกับแจ่ว นี่ต้นลานเพิ่นว่า โดยเอ้ได้กินฮอทดอกละมื้อนี้น่ะ แล้วก็จะมีคั่วผักบงนะคะผู้ชมเห็นผักบงน่าแซ่บว่าโอ้เมนูเราต้องมีคั่วผักบงแด่